เชฟจอมพามาทำน้ำพริกอ่องสูตรเชฟจอมนะครับ อร่อยเวอร์ เริ่มเลยนะครับพริกแห้ง 10 เม็ดครับ รากผักชีประมาณ 2 รากครับ แล้วก็เกลืออีก 1 ช้อนชาครับ เราจะโขลกทุกอย่างให้ละเอียดก่อนเลยครับ ก่อนอื่นเชฟขอบอกหน่อยครับ นี่ไม่ใช่สูตรของทางเหนือนะครับ อย่าเพิ่งมาดราม่ากันนะ เชฟนำมาปรับให้รสชาติเข้มข้นขึ้นครับ แล้วก็ทำง่ายตามสไตล์เชฟจอมเองครับ
เชฟจอมหอมครัว
ทั้งหมดแหลกหมดแล้วก็ตามด้วยกระเทียมอีกประมาณ 5 กลีบครับ หอมแดงอีกประมาณ 5 หัว แล้วที่ขาดไม่ได้ของเชฟก็คือกะปิหวานครับ อีก 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็เริ่มโขลกต่อให้ทุกอย่างแหลกให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
แหลกหมดแล้วครับ เชฟจะใส่เนื้อมะเขือเทศลงไปประมาณ 1 ลูกก่อนนะครับ
ความรักในอาหารคือ
แล้วก็โขลกต่อให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
โขลกไม่ต้องแหลกหมดนะครับ เอาพอหยาบๆก็พอครับ เดี๋ยวเราจะไปผัดต่ออยู่แล้วนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี่ครับ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยครับ
ทำอาหารไทย
ผัดจนส่งกลิ่นหอมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเชฟจะเติมเนื้อมะเขือเทศลงไปอีกประมาณ 2 ลูกครับ คราวนี้ก็จะได้ให้มีเนื้อสัมผัสและก็รสชาติมะเขือเทศที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ แล้วเราก็จะผัดต่อจนเนื้อมะเขือเทศเนี่ยเขากลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แล้วตามด้วยหมูสับอีก 200 กรัมครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ไม่ใช่สูตรน้ำพริกอ่องของทางเหนือนะครับ เชฟนำมาปรับใหม่ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีก 3 ช้อนโต๊ะครับ นี่แหละครับ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปเลยครับ รสชาติ กลมกล่อมแน่นอน ผัดให้เข้ากันทุกๆอย่างเลยนะครับ เตรียมผักเยอะๆมาได้เลยนะครับ สูตรของทางเหนือเขาจะใส่ถั่วเน่าด้วยนะครับ อาหารแต่ละอย่างลองปรับมาทำกินกันดูตามแบบฉบับของตัวเองและตามชอบได้เลยนะครับ เชฟปรับมาให้ถูกปากเลยครับ สูตรนี้กินกับแคบหมู กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับผักเยอะๆ แหมข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ